ขอเชิญครับ
พี่พี่หน้าได้ไหม
เดี๋ยวนี้ก็เพิ่งจะได้สี่ร้อยกว่าคนเนาะ มาใส่สิทธิ์ใส่เสียง ยังอยู่ประมาณสักสามร้อยครับที่ยังบ่ทันมา ครับผู้อยู่ทางบ้าน
หันหน้ามาพี่ หันหน้ามาหา
เอ่อ มาซอยกันครับ สนับสนุน รัฐบาลครับ เอาอยากผู้ใดได้เป็นรัฐบาลต่อไป
อ่ะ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 
อยากได้ผู้ใดครับมาบริหารบ้านเมือง
เย็นบ่สู
เลือกสสเลือกพรรคคนละอย่างกันนะครับเด้อ มีสองบัตรสองเบอร์ บัตรหนึ่งเลือกสสครับ บัตรหนึ่งเลือกพรรคก็คือเลือกนายก พี่น้องเฮา มักแบบใดก็เลือกกาเอา
ไฟสวยเนาะมันเป็นที่น้ำ
มักสสคนใดก็เลือกขีดเอา มักพรรคใดก็ขีดเอาครับอันนี้
มีเบื้องหลังนะคะ
ทั้งพรรคทั้งสสนะครับเนาะ ครับก็ ขอประชาสัมพันธ์หาพี่น้อง ในหมู่บ้านของเฮานะครับออกมาใช้สิทธิ์กันให้มาก ที่สุดเลยครับเด้อเท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้ ครับก็ขอกราบเรียนเชิญครับ
โอ้ยขออย่าตีหน่อยอย่าดึงเก่งไหมล่ะอย่าดึงเก่ง โอ้ยน้องก้าวดึงเก่งดีๆลูก
ให้พี่ไปเจ้าวง เด่นเด่นหน่อย
โอ้ย คักเดี๋ยวไผวะ